ก็วันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมได้ รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดงานแข่งเรือ ขึ้นโขนชิงธงของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นแต่เพียงแค่งานประเพณีประจำปีไปแล้วแต่เป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ครับ
ที่ได้ทรง แก้ไขปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ทำให้พี่น้องชาวชุมพรเนี่ยมีความสุขมาจนทุกวันนี้ แล้วก็เป็นประเพณีที่สำคัญที่ดี และเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในระหว่างพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ก็ผมนั้นได้มีเกียรติมาเป็นครั้งที่สองก็รู้สึกดีใจครับ
ครับคิดว่าโอกาสต่อไปจะมาแบบนี้ไหมครับทุกปี
ครับ ก็ถ้าไม่ติดอะไรก็ได้รับเชิญก็มาตลอดแน่นอน
ครับนอกจากเป็นประธานวันนี้แล้วถ้ามีภารกิจอื่นในชุมพรอีกไหมฮะ
ครับ ครับก็เดี๋ยวว่าจะไปดูพื้นที่อะไรที่จะทำแลนด์บริดจ์
ครับ
ครับ ว่า จะมีความเหมาะสมและพัฒนาอะไรตรงไหนยังไงได้อีก
พูดถึงด้านเบียดตอนนี้มีกระแสสองด้านก็คือต่อต้านและสนับสนุนไม่ทราบว่าตอนนี้ในชุมพรเนี่ย
ทุกเรื่องครับไม่มีเรื่องไหนที่ไม่มีคนสนับสนุน
สนับสนุนอยู่
100%
ฮะ
ทุกเรื่องนะครับ ในบ้านเมืองนี้มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องทำในสิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติบ้านเมืองครับ
แล้วตามที่มีข่าวว่ารัฐบาลจะมีการชะลอหรือเบรกเอาไว้นี่จริงไหมครับ
อันนี้ผมก็ไม่เคยได้ยิน
เรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยครับ ฮะ
นะ แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบเต็มที่สูงสุดก็คือทางกระทรวงคมนาคมเมื่อเช้าก็ได้ยินเห็นมีข่าวว่าท่านก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงท่านไม่เคยบอกว่าจะยกเลิกครับ
ครับ ครับผมในความรู้สึกท่านคิดว่าแลนด์บริดจ์นี่จะมีผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนกับ ใน
ในภาพรวมผมคิดว่า
เมืองไทย
น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ ในภาพรวมนะ เพราะว่าประการที่หนึ่งทันทีที่ลงมือ เริ่มโครงการนี้มันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเลย
ครับ
เพราะต้องมีการจับจ่ายซื้อของลงทุนมีการจ้างงานมีการอะไรเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดการลงทุนมหาศาล แล้วก็มีการหมุนเวียนของเงินเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ครับ
ประการที่สองเนี่ยผมคิดว่าที่ดินถ้าไม่ได้ทำอะไรทิ้งร้างก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าได้รับการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยผมเชื่อว่าจะมีการใช้ประโยชน์ในที่ดินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ อันที่สามเนี่ยพื้นที่ทั้งสองด้านนะฮะของเราทั้งสอง ปลายทั้งสองด้านของแลนด์บริดจ์เนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาและก็อาจจะเป็นพื้นที่ทางด้านของทางเศรษฐกิจการค้าเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยก็ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนมากกว่าเป็นที่ดินทิ้งร้างนะครับ
แล้วที่มีข่าวว่าทางซาอุเนี่ยเล็งว่าตรงนี้ถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยเขาจะมาเป็นฮับในการกระจายน้ำมัน ในภูมิภาคนี้ครับ
อันนั้นผมยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมารับตำแหน่ง แต่เท่าที่ทราบคือในช่วงก่อนหน้าผมเนี่ยมีการพูดคุยกัน
ครับ
ครับ